ด้วยความรักที่มีต่อพ่อและแม่ไม่อยากให้พ่อแม่เหนื่อยเป็นเหตุผลง่ายๆที่ทำให้ดนิษฐ์แซ่อ้ายหรือกิจเลือกใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนขายโตเกียวที่ท่าน้ำปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ภาพของเด็กชายยืนขายโตเกียวเมื่อ4 ปีก่อนเคยถูกพูดถึงและได้รับความสนใจอย่างมากเพราะชื่นชมในความกตัญญูและความขยันปัจจุบันแม้กระแสได้เบาบางลงแต่กิจยังคงทำงานขายโตเกียวช่วยพ่อหลังเลิกเรียนเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ ก็ช่วยไปเรื่อยเรื่อยๆครับก็ถ้าเรียนจบมาก็มาแบบว่า เปิดร้านที่ดีขึ้นอะครับ ความฝันก็คือก็ ถ้าได้ของที่อยากได้แล้วก็อยากจะเปิดร้านครับเปิดร้านโตเกียวให้มัน ดู มีวัตถุดิบมากขึ้นดูน่ากินขึ้นอะครับ ขายได้ดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้นน่ะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้นน่ะครับ
กิจทำงานอย่างหนักตั้งแต่อายุ 6 ปีจนตอนนี้อายุ 18 ปีหวังแบ่งเบาภาระครอบครัวในวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนาฬิกาชีวิตก็เริ่มต้นทำงานตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง 3 ทุ่ม ความสุขหลังเลิกเรียนไม่ต้องพูดถึงเพราะต้องรีบกลับมาช่วยงานที่บ้านเขายอมเหนื่อยบ้างแต่สิ่งที่ได้รับคือทำให้เขามีความอดทนและหวังว่าครอบครัวจะได้สุขสบายไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน
ตอนนั้นบ้านผมยากจนครับยากจนแล้วไม่มีเงินอะไรพวกนี้ ก็เลยอยากจะช่วยแบบ ว่าขายของแบบไม่ต้องเหนื่อยอะครับให้พ่อไม่ต้องเหนื่อยมากแบบแบ่งกันขายอะครับ ก็ไม่เหนื่อยนะครับ ก็แบบว่าแบ่งผลัดกันขายอะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ที่คอยอุดหนุนผมอะครับ แล้วก็คอยซื้อขนมโตเกียวจากผม ครับ ขออยากจะบอกว่าผมรักพ่อแม่ครับ ขอบคุณครับ
กิจเล่าว่าหลังจากเป็นที่รู้จักมากขึ้นตามโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆทำให้มีลูกค้าหลายคนแวะมาอุดหนุนเรื่อยๆประกอบกับมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาให้เรียนจนจบปริญญาตรีตามที่ใฝ่ฝันปัจจุบันกิจเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คุณพ่อบอกว่าชีวิตครอบครัวได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และเชื่อว่าความกตัญญูของลูกชาย มีส่วนช่วยให้ลูกได้รับสัญชาติไทย เนื่องจากพ่อมีภูมิลำเนาที่จังหวัดเชียงราย มีเชื้อสายของกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง ดีใจมากที่ลูกเป็นคนดี เป็นคนขยันช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว และไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เพราะว่าเขาไปโรงเรียนเขาไม่ค่อยออกนอกที่นอกทางเขา เวลาพูดอะไรเขาก็ไม่ดื้อไม่เกเร แล้วก็อยู่สม่ำเสมอของเขา มีอะไรก็ช่วยพ่อทำมาหากินทุกๆวันไม่ เวลาพ่อ ขายของอะไรเขาก็มาถามว่าเหนื่อยไหมแล้วก็ พ่อก็นั่นนะฮะพ่อก็ภูมิใจแค่นั้น
และแม้จะเป็นเพียงร้านรถเข็นเล็กๆ แต่พ่อก็ภาคภูมิใจที่อาชีพโตเกียวนี้สามารถเลี้ยงดูทั้ง 5 ชีวิตได้อย่างมีความสุข
ก็ดีขึ้นทุกอย่างดีทำมาหากินดีขึ้น อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเพราะว่า น้องก็ตั้งใจมาช่วยทำมาหากินก็เขาก็เอา ลูกค้าก็ให้กำลังใจกันมาอุดหนุนทุก ทุกวันไม่เคยได้หยุด
ร้านกิจโตเกียวตั้งอยู่บริเวณท่าน้ำปากเกร็ด เป็นร้านรถเข็นเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง แม้ว่าวันนี้ร้านโตเกียวของกิจอาจไม่ได้เป็นกระแสที่มีหลายคนต่อคิวอย่างล้นหลามเหมือนแต่ก่อน แต่กิจยืนยันว่าจะตั้งใจเรียนและขยันทำงานเพื่อเก็บเงินซื้อบ้านให้กับครอบครัว